ดูแลตัวเองแบบธรรมชาติเช่นนอนหลับพักผ่อน
เออนึกว่าเป็นแผลเห็นแรกอ่ะ
อย่างนี้มันอาจจะไม่พอก็อาจจะต้องมีตัวช่วยบ้างแต่เราก็มาพบว่าจริงๆวิธีที่มัน
เนี่ยเหมือนเนี้ยนี่เต็มแขนเลยเนี่ย
ธีมอะไรอ่ะ
ธรรมชาติที่สุดมันน่าจะช่วยเรา
ไปถ่ายคลิปกัน
อ๋อ
ลงช่อง
ได้มากที่สุดและอาหารการกินคือของที่สำคัญมากต่อให้ออกกำลังกายอย่างแทบ
ปลอมของปลอม
โอเคเริ่มเนาะ
ตายแต่กลับไปกินมากกว่าเดิมเนี่ยมัน
อ่ะ
ถ่ายตาไปเลย
ก็ไม่ได้ผลเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ
ครับผม
หลายคนถามถึงไปทำอะไรยังไงอยู่ฟันไม่ออกหน้าจอทีวีเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็เลยคิดว่าถ้าเรามานั่งกินเรื่องที่เหมาะกับเราอะไรเงี้ยค่ะของอะไรที่มันไม่จำเป็นเราก็
ก็ ทำหลายอย่างครับ
อ่ะ
เราลดได้เนี่ยโอ้
ก็มีทำอสังหากับที่ผมเคยบอกไปครับทำกับพี่ผมครับ
มันก็หายไปเยอะนะพี่บุ๋มมันแทบไม่แบบไม่ผอมไม่ของทอดอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็
ดีมากเลยครับ แล้วก็ ปีที่ผ่านมาพอขึ้นเฟสสองอะครับ
อาหารบางประเภทซึ่งแมนว่าเราน่าจะรู้จักตัวเราดีนะคะถ้าวันนี้
ก็ไม่ค่อยดีเพราะว่าเศรษฐกิจเริ่ม
อ่
กินก็ออก
ไม่ค่อยดี ต้อง
า
กำลังกายหน่อยให้มัน
รอก่อน
อ่า
balance กัน
แล้วที่ผมหายไปก็
คืออยู่ให้มีความสุขอะค่ะแพนไม่ได้ถึงกับขนาดต้องกินแบบ
จริงๆแล้วอ่ะตอนนั้นที่สัมภาษณ์อ่ะ
คลีนมากหรือว่าแบบโอ้เลือกแบบ
ที่ผมเลิกเล่นละครแล้วผมไม่ได้บอกว่าทำไมผมถึงเลิกจริงๆใช่ป่ะเพราะว่า
อ่า
ตอนนั้นแม่ผมป่วยมากๆแล้วผมก็ไม่อยากจะบอกอ่ะ
ดูตลอด พี่ฝน คือ ก็ไม่ถึงขนาดนั้นแต่ก็
อ่า
แล้วก็ผม
พยายามจะบอกตัวเองว่ากินให้มีความสุขเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเครียดจากการกินเราอ้วนทันที
ก็ หยุดมาดูแลแม่เพราะว่าตอนผมถ่ายละครผมไม่ได้เจอแม่ผมเลย
อืม
แล้ว
พอยิ่งเครียดมันยิ่งเหมือนกดดันตัวเองนะคะแล้วก็
แม่ผมปีแล้วก็เพิ่งเสียไปตอน
ยิ่งพยายามลดมันยิ่งแบบโหกลับมา
เดือน 11นะครับ
อืม
มากขึ้นกว่าเดิมก็เลยคิดว่า
ผมก็นั่นแหละครับก็ดีแล้วแหละที่ผมไม่ได้เล่นแล้วมาอยู่กับแม่
กินให้มีความสุขออกกำลังกายให้มีความสุขอยู่ให้มีความสุขแล้วก็รู้จักตัวเราน่า
แล้วเพราะอย่างเงี้ยอยากที่จะกลับมาเล่นในวงการ
จะทำได้ที่สุด ได้
มันคิดถึงวงการ
ไหมคะความคิดถึง
ใช่เพราะว่าแฟนๆก็ถามเนาะ
ไหมพอห่างงานไปนานอะไรอย่างเงี้ย
หุ่นสวยอยาก
ไม่ผมไม่คิดจะกลับไปเล่นแล้วครับ
มา10 กว่าปีแล้ว อย
คือเราสามารถตัดขาดได้เลยเหรอคะ
ากมานานอยากหุ่นเหมือนแพนเค้กอย่างเงี้ยอยากมานานทำยังไงมันถึง
ครับผมก็ จริงๆแล้ว ผมก็ชอบนะผมชอบเล่นละครนะตอนที่ผมเล่นนะครับแล้วก็พอผมเล่นมา 10 ปีเต็มๆแล้วครับผมก็
จะได้ อยากให้มันเป็น ฝันให้เป็นจริงสักที ก็ต้องลงมือทำ ต้องทำทันทีต้องทอเนาะพี่ปุ๋ม
อยากออกมาทำอย่างอื่นบ้างครับ พวกพี่ก็รู้ว่า
ต้องคืออยากทำอะไรก็ตามอย่าแค่ว่าพรุ่ง
ผมนิสัยเป็นยังไงอ่ะใช่ไหม
ติด
ใช่
นี้
นิดนึง
ติดนิดนึง
แต่ว่าเราต้องลงมือทำให้ได้วันนี้มันอาจจะไม่ได้มากเท่าคนอื่นแต่อย่างน้อย
ผมจะ อยู่ในกรอบมากไม่ค่อยได้อ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ที่เราเริ่มแล้ว
ก็เลยกลาย
เขาก็แบบ
เนี่ย
เป็นหนุ่มสายหมี
ใส่มี
ก้าวต่อไปมันก็จะ
ไปเลยเนาะ
ใช่ไหม
กลายเป็นหนุ่มสายหมีไปเลยน้ำหนักตอนนี้ยังไง
ตามมาค่ะแล้วมันว่า อย่างที่บอกเดี๋ยวนี้มันมีช่องทางให้เราได้ดูแลสุขภาพได้เยอะมากจะ
น้ำหนักผมก็ไม่แน่ใจนะไม่ได้ชั่งเลย
อ่า
ตั้งแต่ผมมาทำ
ไปออกเป็น
อ่า
เนี่ยรายการหม่อม
โยคะหรือว่าจะเป็น
สุขภาพอาหาร
ถนัดแดกนี่ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลย
เออ แต่
อะไรเงี้ยค่ะมันมีแบบ
อย่างก่อนหน้านี้ก็จะมีภาพแบบว่าเข้าฟิตเนสออกมาให้ได้เห็น
อะไรที่มันเหมาะกับเราเยอะเพราะ
เออ
กัน
ฉะนั้นเนี่ยมันไม่น่าจะยากเกินความสามารถเดี๋ยวนี้
อ๋อใช่ครับตอนนั้นก็จริงๆตอนนั้นเข้าฟิตเนสไปน้ำหนักผมลงไปก็20 กว่าโลแล้วนะตอนนั้นอ่ะ
มันเป็นยิ่งกว่าเทรนด์นะคะว่ามันกลายเป็นแบบ
แล้วก็
เป็นเรื่องเป็น
ขี้
ขึ้นมาอีก
วัฒนธรรมการออกกำลัง
เกียจ
ก็เลยกลับมาเป็น
กายเนาะพี่หนุ่มซึ่งทุกคนต้อง
ใส่
แล้วอย่างเวลาเป็น
ทำเลยนะ
ใช่ครับ
แฟนเจอเขาตกใจไหมกับหุ่นรูปร่างที่มันเปลี่ยนไปเยอะมาก
คะก็เพื่อสุขภาพของเรา นะคะถ้าเช่นนั้นนะคะ
แฟนคลับเงี้ยเหรอครับ
ใช่
เวลาเขาเจอเราตามอะไรอย่างเงี้ย
นี้อยากจะให้ฝากถึง
ก็มีตกใจนะครับ
นิตยสารสุขภาพดี
เออ
10 ปีแล้ว
เพราะว่า
จำได้ไหมคะ
ต่างๆที่จัดกันมาเนี่ยเรารู้จักกันมา10 ปีแล้ว
ตอนแรกผมคิดว่าเขาจะจำผมไม่ได้นะจำตอนช่วงที่ผมไว้เคราได้ป่ะ
ก็ขอให้สุขภาพดีนะคะปีนี้ครบรอบ10
อ่า
ปีแล้วค่ะก็
ผมคิดว่าเขาจะจำผมไม่ได้เขาก็จำได้นะไม่รู้ทำไม
เป็น แรงบันดาลใจให้สาวๆนะคะทุก
เออ
ตาเหรอ
คนอยากออกกำลังกายแล้วก็ดูแล
เออเออเออ
ที่นี้ไหม
ตัวเองกันมากยิ่งขึ้นก็ให้ได้รักกันแล้วก็สนับสนุนกันแบบ
ก็ เขาก็ตกใจแหละ
แต่ว่าเราก็มีความสุขกับหุ่นแบบนี้จะไม่ลดไปกว่านี้แล้ว
นี้ตลอดไปค่ะ ขอบคุณมากๆเสียงปรบมือได้น้องแพนเค้ก
ผมมีความสุขกับหุ่นแบบนี้ไหมเหรอ
ขอบคุณค่ะ
จริงๆ
แล้วมีพวกของที่ระลึกด้วยนะคะทาง
ผม พูดตรงๆผมก็ชอบตอนผมผอมนะ
อ่า
อ่า
USA ค่ะ
ทุกคนชอบ
แต่ว่าถามว่าผม
เดี๋ยวเหลืออีกหนึ่งสาวที่จะได้รับของที่ระลึกจากเรานะคะ
รู้สึกลำบากไหมหุ่นแบบนี้ไม่นะผมมันสบายไปอีกแบบ
เออ
คือคนผมเป็นคนถ้าผมไม่ออกกำลังกายผมก็จะอ้วนมันเป็นเรื่องปกติของผมอยู่แล้วตอนผมเล่นละครผมต้องออกกำลังกายตลอดใช่ไหม
เออ เออ อืม
ตอนที่ไม่ออกกำลังกายอ่ะมันก็สบายตรงที่มันไม่ต้องออกกำลังกายนึกออกไหมแล้วกินอะไรเราก็กินเต็มที่เลยอย่างเงี้ย
อ่า เออ
อย่างเวลาในโซเชียลเอาภาพไปแชร์ว่าเราอ้วนหุ่นเปลี่ยนไปเลยไม่มี
เอามีหน่อยๆไหม
อ๋อถามว่าผมเสีย self อะไรเงี้ยไม่เลย
งานอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อันนี้ผมเป็นคน chill มาก
อืม
ผมไม่ซีเรียสเลยเรื่องแบบคนว่าผมอ้วนว่าผมอะไรเงี้ยเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติอะก็ผมอ้วนจริงๆอะใช่ไหมก็ไม่ผมไม่รู้สึกแย่นะ
เออ อ่า
ไม่นอยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อืม
ไม่หน่อยครับเพราะว่า
ไม่อืม
ผมก็รู้ว่าผมอ้วน ถ้าเขาว่าผมแบบเฮ้ย มันแบบไม่หล่อเลยอะไรเงี้ยผมจะเคืองมากกว่าอันนี้ยังหล่ออยู่
ยังรออยู่
แต่อ้วนใช่ไหม
มีคนบอกใช่ไหมคะ
คือหลังจากนี้ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะลดน้ำหนักแล้วใช่ไหมพี่
ก็มีครับมีคิดครับก็เดี๋ยวพอเปิดร้านนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วรายการอันนี้ผมก็จะไปทำรายการลดน้ำหนักกันต่อครับ
อ่าอ่ะ
ขอถามถึงเรื่องความรักกับทัพทีมเมื่อก่อนหน้านี้มันมีข่าวว่าแบบเลิกกันแล้วมันเงียบมากตอนหลังก็แบบโปรโมท
อันนี้ผมขอไม่สัมภาษณ์ป่ะ
อ่ะอ่ะงั้นอีกเรื่องได้ไหมอ่ะอันนี้ไม่ต่อแล้วอีกเรื่องหนึ่งที่อยู่ดีไปขึ้น
นิดนึงนิดนึง
status อะไรก็แบบ
ใน Facebook
ไอ้ปามี่ปามี่อ่ะเออดีเจปามี่
อ๋อเห็นไหม ว่าเหมือนไปแต่งงานคบกันอะไรอย่างเงี้ย
อันไหนตอนไหนนานแล้วเหรอ
สาวเซ็กซี่ปามี่ก่อนหน้าเนี้ย
ตั้งแต่ประมาณปีที่แล้วอะพี่
เออ
อันนั้นผมไม่ขอสัมภาษณ์เรื่องความรักเลยได้ไหม
ทำไมอ่ะนี่นานๆเจอกันที
เขาบอกว่าแต่งงานแล้ว
ไม่เอาผมรู้
รู้จักไหมรู้จัก
เออหลาย
มันเป็นกับดัก
ไหมคะ
ปีนะ
ว่า
เออรู้จักเขาไหม
อ่ะเรียกว่าตอนนี้มีคนคบหาไหม
ช่วยตอบเถอะไม่ได้เจอนานแล้ว
มีคนคบหาไหมตอนนี้มีคบหาไหม
ไม่สัมภาษณ์เรื่องความรักเลย
โอ้ยไม่ได้เจอนานแล้ว
โสดไหมโสดไหม
อ่ะ
นิดนึง
ไม่สัมภาษณ์เรื่องความรักเลย
โสดไหม
ทำไมพี่กลัวคนจับตามองหรือว่าแบบกลัวคนจะไปสืบกันหรือว่ายังไง
ไม่ได้กลัวอะไรหรอกครับแค่ผมเนี่ย คือผมไม่ได้เป็นดาราแล้วอ่ะผมขอเป็นเรื่องส่วนตัวเลยนะ
เอ้
อยากแต่เรายังเป็นอดีตพระเอกอยู่ไงคน
ย
เอออดีต
ติดตามสนใจ
ผมก็เป็น
พระเอก
อยู่ไง
แค่อดีตพระเอกคนนึง
เออ แม่ค่ะ
อย่า ไปสนใจเรื่องความรักของพระเอกตอน
เรียกว่า
เออ
ปัจจุบันดีกว่าครับ
เรียกว่าเหมือนหันหลังให้วงการละครอะไรอย่างนี้เลยนะคะ
จริงๆก็ไม่ได้หันหลังอะไรให้หรอกครับผมก็รู้แหละว่าผมอยู่ในวงการแล้วมัน ก็ต้องอยู่ไปตลอด
อืมอืม
ใช่ไหมแต่ว่าผมก็ที่ผมเหตุผลหนึ่งที่ผมออกมาก็ผมก็อยากมีชีวิตส่วนตัวด้วยแหละ
อืม
ไม่ได้เรื่องอะไรหรอก
ถ้าวันหนึ่งเกิดจะมีข่าวดีขึ้นมาจริงๆอ่ะจะบอกพี่ๆน้องๆที่เคยเห็นหน้ากันอยู่อย่างนี้ไหมล่ะ
ข่าวดีเหรอ
เออสมมุติเอออะไรถ้าสมมติวันหนึ่งจะมีขึ้นมาจริงๆอย่างเงี้ยจะบอกกันไหมอะไรอย่างเงี้ย
แล้วข่าววิวา ห์ คนจะรู้ไหมคะคนจะได้รู้ไหมคะ
ผมไม่ขอสัมภาษณ์เรื่องความรัก
แค่ถามว่าแกจะบอกฉันไหม
นิดนึงนะนิดนึง
เดี๋ยววันนั้นถ้ามันเกิดขึ้นก็รู้เองอ่ะ
ให้ลุ้นได้อย่างเงี้ยนะ
แต่จริงๆก็คือใช้ชีวิตปกติถ้ามีใครอะไรอย่างนี้ใช่
ใช้ชีวิต
เงียบๆไปเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไหมคะ
ผมก็ใช้ชีวิตปกติทั่วไปส่วนมากทำงานเนี่ยครับ
หมายถึงเรื่อง ถ้ามีใครคบหาก็ไปเดินห้างอะไรปกติ
อืม ปกติ ไม่ได้ปิด
ถ้าคนทั่วไปเห็นอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าเกิดคนเห็นถ่ายรูปมาอะไรอย่างเงี้ยก็คือคนนั้นหรือยังไงไหมครับ
ผมไม่ขอสัมภาษณ์เรื่องความรัก
แต่ตอนนี้ happy ดีใช่ไหมพี่
โอเค
ชีวิต happy ดี
ความรัก
ตอนนี้ happy ดีครับ
ทุกเรื่อง
พวกพี่นี่ฉลาดกันมากเลย ก็จริงๆผมก็ happy ดีครับ
อืม
แล้วก็ ส่วนมากตอนนี้ผมก็ คือ พ่อผมก็ไม่ค่อยสบาย
อ๋อ
ผมก็จริงๆส่วนมากผมก็อยู่ที่บ้านกับพ่อแล้วผมก็จะดูแลพ่อไปตอนนี้เพราะพ่อผม70กว่าแล้ว
อืม
แม่ผมเสียตอน59พอดี
อ๋อ อ๋อ
อาทิตย์หนึ่งก่อนวันเกิดด้วย ผมเป็นคนติดแม่
อ๋อใช่
แฟนๆที่คิดถึงเรา
เออ
ก็จริง ๆ ก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนนะที่เขาส่วนมากผมเจอแต่แฟนคลับดีๆครับเขาก็จะดีกับผมแล้วก็ขอบคุณพวกพี่ๆทุกคนนะที่อุตส่าห์คิดถึงผม
เออ คิดถึงทุกวันแหละ
ขอร้องเลยนะพี่ลงอะไรก็ได้ที่มันให้เป็นข่าว
ความรัก
ผมทุกอย่างอ่ะให้มันเงียบๆสบายๆอ่ะ
ก็คิดถึงไง
นะ ผมขอสงบบ้างเถอะ
คิดถ
คิดถึงไง
ึง
คิดถึง
แต่มันถ้าคิดถึงมันต้องมีอะไร
เดี๋ยว
ผมรู้พวกพี่เอาข่าวไปแล้วคนเขียนนะพี่ช่วยฝากบอกกันหน่อยนะ
บ้าง
<laughs> ทำไมต้องรู้ทันไปหมดล่ะ
อ่าโอเคค่ะโอเค
โอเคแล้วก็ผมฝากอย่างนะฝาก
ค่ะ
ซับเหงื่อ
ถ้าใครอยากจะดูอะไรผมก็มาดูทาง Twitch ผมก็ได้ผมทำ Twitch อยู่ด้วย
เออ
ทำอะไรนะคะ
ทำเลยนะ
ทำอะไรนะ
อยู่ Twitch ผมชื่อ
อ๋อทวิต
วิเตอร์
ทวิตเตอร์
คือ
ไม่ใช่ Twitter Twitch
อะไรอ่ะ
ทวิชอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
Twitch กูชื่ออะไรวะ
อ่ะ
Anti Hero ไทยครับ ผมอย่าลืมไปดูนะครับ
ก็คือจะได้เห็นหน้าค่าตาเรานั้นแหละ
ใช่ครับอันนี้ก็ชีวิตทั่วไปของผมครับ
อ่า
ผมทำอะไรก็อยู่นะครับ
อืมโอเคฟันซับเหงื่อหน่อย ซับเหงื่อ
โคตรร้อนเลย
ตอนนั้นดูแลคุณแม่ กี่ปีอะคะที่บอกว่าไม่เล่นละคร
กี่ปีที่ก็ได้ออกจากวงการเลยครับ
กี่ปีมาแล้วนะที่เราเคยสัมภาษณ์กันว่าไม่เล่น
ผมออกมาจากวงการน่าจะ5 ปีแล้วใช่ไหม
เกิเออได้5 ปีได้
ก็คือดูแลคุณแม่ในช่วงสองสาม
แม่ผมเป็นเบาหวานแม่ผมต้องฟอกไตทุกวัน
โอ้แต่ก็ดีเป็นช่วงเวลาที่ได้ดูแล
แต่ พ่อสุขภาพเป็นมีโรคประจำ
พ่อผมเป็นเบาหวานเหมือนกัน
เอ้า
พี่ฟานครับกล้องนี้นะ
ต้องคุมอาหารเนาะ
พี่ฟานค่ะกล้องนี้พี่ฟานกล้องนี้นะคะ กล้องนี้นะคะ
ไม่หลุดเลยอ่ะ
<laughs> ผมไม่ขอสัมภาษณ์เรื่องความรัก
พี่ฟานค่ะขอกล้องนี้อีกรอบ
แล้วต้องมาวันที่เจอนักข่าวด้วยนะ
เออ
พี่ฟานค่ะขอกล้องนี้อีกรอบหนึ่งสองสามโอเค
นึกว่าเธอจะไม่มาแล้วทีแรกอ่ะ
คิดถึงคิดถึง
เดินส่องทั่วงานเลย
ตอนแรกจะไม่มาแล้ว เดี๋ยวจะไปทำบุญที่พัทยาด้วยวันนี้
เรื่องให้
พรุ่งนี้แหละวันนี้จะไปทำบุญที่โรงเรียน
เรื่องในโอกาส
เรื่องใน
บ้านเลี้ยงเด็ก
อะไรอย่างงี้ปะ
โอกาสอะไร ทำเฉยๆอยากทำ
ทำเฉยๆครับ
แต่นี่ยังไม่อ้วนเท่าตอนนู้นที่เจอนะ
แล้วเนาะ เนาะ
เออแต่ไม่เอาแล้วนะไอ้ไว้เป็นสิงโตอ่ะหนวดอ่ะไม่เอาแล้วนะ
พี่ฟานขออีกรูปหนึ่งนะคะเมื่อกี้ไม่มองกล้องหนึ่งสองสามแป๊บนึงนะคะหนึ่งสองสาม โอเค
ชอบชื่อข้าวแกงถนัดแดก
ผมมีซองผ้าป่ามาฝากด้วยนะ
เอาได้ค่ะ
เนี่ย
ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
เราไม่คุยเรื่องส่วนตัว
ไม่ขอพูดเรื่องส่วนตัวแล้ว
ไม่พูดเรื่องความรักแต่มีคนจูบนะ
มองหน้ามองตา
ทำไมมันลบไม่ออกขนาดนี้อ่ะ
กระเทยเมื่อคืนกระเทย
อ๋อเหรอ ตั้งแต่เมื่อคืนเลยเหรอแพนเค้ก
มาแล้ว